ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผม BLACK อีกเคยวันนี้ในเกม Battle Realms เหมือนเคยนะครับ มาหลังจากที่เราเล่นไป2 EP แล้วครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่ครับเผ่าวูฟครับเผ่าหมาป่านั่นเอง8ทีมเหมือนเดิมครับฝั่งละ4เนาะอันนี้ก็เป็นบอทล้วนนะครับยังไม่ได้เล่นกับคนเนาะ เดี๋ยวเวลาว่างๆผมจะไปเล่นกับคนให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถเล่นไลน์ได้เนาะ ไป เรามาดูดิ เอาอะไรเนี่ย อ้าวสร้าง ตัวนี้จะได้ใกล้ อ๋อนี่ไงชอบกดผิดทุกทีเลย เราอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มี unit เริ่มต้นมาให้
Let me at him.
ไอ้นี่ก็เกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวไปไอ้นี่ตักน้ำ แต่ภาพมันเหมือนออกแหลกๆนิดนึงครับไม่ใช่เชิงแหลกดิกราฟิกมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้มาแล้วนี่สร้างนี่เลย คนให้ออกมาตัวนี้เนาะง่ายดี ตัวนี้ไปช่วยเพื่อนสร้างไปไอ้หนู สร้างเสร็จก็สร้างนี้ต่อเลย มันคืออะไรไม่รู้สร้างไปก่อน ไอ้นี่ก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว คนนี้ให้มันวิ่งเกี่ยวข้าวเนาะมันจะได้ ขึ้นง่าย เอาเข้าดิเอาเข้าลงนี่หนึ่งนายเข้าลงนี่หนึ่งนาย มันจะเป็นตัวอะไร นี่วิ่งตักน้ำตักน้ำน้ำหมดแล้ว อ๋ออันนี้เป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมดู ที่เป็นอะไรได้บ้าง อ๋อมันเป็นตัวนี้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 ได้อยู่เนาะหมาป่าหมาป่า สร้างตัวนี้ไป สร้างติดไว้กับเพื่อนดีกว่า อันนี้เป็นพลยิงอะไรธนูเหรอ อ๋อไม่ใช่ไอเป็นที่ตัวเครื่องหินเนาะ เราดูฐานของเราก่อนออกมาเรื่อยๆครับออกมาเรื่อยๆก็เกี่ยวข้าวไปหนู อันนี้เข้าไปดิมันเป็นอะไร เอามาไว้ตรงนี้ จุดที่1 2 3 unit พวกนี้สามารถผสมกันได้เนาะ ออกมาจะเป็น berserker ส่วน ฐานตัวนี้ออกมาจะเป็น digger แล้วก็ พวกนี้ก็ได้หมดได้หมดโอเค น้ำเต็มสร้างโรงข้าวสิครับรออะไรล่ะ สร้างมาสร้างก่อน สร้างช่วยกันไอ้หนู ฐานนี้ ฐานลงแต่ไม่ใช่ลงแต่นี้เป็นป้อมธนูมันจะมาบุกจากทางไหนวะ เราไว้ตัวนี้ก่อน ช่วยสร้างไว้สิ นี่ตักน้ำเหมือนเดิมไป มันมาแล้วนี่มาแล้วไอ้ห่าเริ่มบุกกูเลย นี่โยนไปโยนไปโยนไปตีไปตีไป ช่วยกันช่วยกันกันบ้านก่อน เอาลงมาฮะ จะขึ้นไปทำไม ไหวไหมเนี่ย คุณจะไหวไหม บอกนะไม่ไหวเอาเข้าไปลงนี้ อันนี้มึงมาเข้าไปลงนี้ กันดิกันดิ โอ้มันตีคนกูหมดเลยวะ เข้าลงนี้เข้าลงนี้ไป ฝึกฝนไว้ฝึกฝนไว้ ฆ่ามันดิฆ่ามันดิ ลูกตุ้มใครอยู่ใครจะไป นี่ตีนไปจุบจับจุบจับจุบจับไป คนกูตายรัวๆเลย มันเล่นผมก่อนเลยครับ โอเคกันได้กันได้ มาเก็บข้าวเก็บข้าว คนพวกนี้มาเข้านี่เลย เข้านี่ ออกมา unit สูงสุดมานี่เลย ไอตัวนี้ วิ่งมาเข้าลงนี้ดิลงนี้เป็นลงอะไร แล้วก่อนแล้วก่อน เอาเหนือกว่านี่ โอ้นี่เอาตัวนี้ ขึ้นด้านบนไว้ ซ่อมไป ซ่อม
We're short of water.
น้ำหมดโอ้โหสองคนนี้ตักน้ำ ข้าวก็หมดมันมาอีกแล้ว มาอะไรกันนักหนาเนี่ย อันนี้เกี่ยวข้าว ไม่สงสารกูหรือไง เล่นกูอยู่ได้ มา unit เริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็ เอามาเข้านี่เอาเป็น unit สูงสุดไป Berserker ดูก่อนดิ Berserker กิโล1 2 3 3โลงเนาะ อันนี้เข้านี่ไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่ะตีไปตีไปก่อน นี่ Berserker เรามาแล้วแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้ว เอายิงไป เดี๋ยวจะเพิ่งดิ Berserker เราถึกมากครับ ยังไม่มี skill ถ้ามี skill มึงเอ้ยมันเทิงแน่นอน มันทำไมบุกแต่ผมเนี่ยเพื่อนมีก็ไม่ไปบุก ไปบุก Berserker Berserker เอ้ยเรายังไม่ตายมา Berserker เรายังไม่ตาย นี่ปั๊มปั๊มปั๊ม ได้อยู่พอกันได้อยู่มาอีกแล้วสามอะไรมันมาป่ะ อ้าวถอยถอยสามอะไรถอยเดี๋ยว เอายื้อ ฆ่าซามูไรไป เราน่าจะแก้ทางซามูไรได้เนาะเป็นเผ่าหมาป่าใช่ไหม น่าจะชนะเผ่าดราก้อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจใครรู้ชื่อบอกด้วยเนาะ เอาฆ่าไป เรียบร้อยกลับบ้านกลับบ้าน นี่ไงมี4ตัวแล้วเลือดเพิ่มเองไหมโอเคเลือดเพิ่มเองได้อยู่ สร้างดิสร้างดิสร้างอะไรดีอุ้ยไม่พอสร้างเลยน้ำเนี่ยไม่พอ ไปตักน้ำช่วยเพื่อนก่อนข้าวเราเหลือๆครับเหลือแค่น้ำนี่มาแล้ว1 2 3 4 5 5แล้วโอเคอยู่ได้อยู่ ใครรู้ทริคต่างๆก็คอมเมนต์บอกได้ครับอันนี้ผมก็กลับมาเล่นใหม่จำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ มีอะไรให้อัพไหม นี่ครับตักน้ำไปเรื่อยๆตักน้ำไปเรื่อยๆ สร้างได้ยังสร้างได้แล้วอันนี้ลงอะไรเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ก่อนไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะสร้างสร้างสร้างมาสร้างให้หนู unit สูงสุดแค่30คนเหมือนเดิมเนาะ2 4 6 8อีก2คนอีก2คนผมก็จะพอแล้วแหละ อันนี้เข้าเป็นตัวฮิวหรือเปล่า ตัวนี้ ออกมาเป็นตัวนี้นี่ใช่ครับตัวนี้ แล้วถ้าเราเอาเข้าโรงนี้ หรือไม่ก็โรงนี้จะได้ตัวนี้ เราต้องสร้างออกมาเรื่อยๆก่อน เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อน มา สร้างตรงนี้ด้วย แม่หมอแม่หมอได้แม่หมอแล้ว สร้างช่วยเพื่อนสิครับ สร้างเสร็จโอเคสร้างช่วยเพื่อนก่อน เรามีกันหลายตัวอยู่ ถ้าเราเอาตัวนี้ เข้าโรงนี้ Forest ตัวไหนวะโรงไหนวะ โรงนี้ โอเคเข้าโรงนี้เนาะ สร้าง control หนึ่งเอาไป control หนึ่งเอาไว้นี่กลับมาฐานก่อนกลับมาฐานก่อนกลับ มาการฐาน
I follow.
ไอ้โรงนี้ออกมาเป็นตัวอะไรลองให้ทุกโรง ตัวนี้เป็นโรง skill ใช่ไหมน่าจะใช่ครับ แต่ตัวนี้ยังสร้างไม่ได้โอเคแม่หมอน่าจะเข้าโรงนี้ได้
For the wolf.
เข้าได้ถ้าแม่หมอเข้า โรงนี้จะได้ unit อะไรมา เป็น skill เนาะเป็น skill เป็น skill ได้เป็นตัวนี้ลองดูดิจะเป็นยังไง แปลงร่างได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เข้าลงตัวนี้ ตัวนี้ทำอะไรได้ ต้องดูแผนรัวๆครับตัวนี้ ตัวนี้ออกมาก็เป็นแค่นี้แหละ มาสเตอร์ ตัวนี้ โอเค ตรงนี้ได้แล้วเอาตัวนี้เข้าไป มันเอาตัวไหนให้เอาแม่หมอใช่ไหมเข้า มาเป็นแม่หมอลอง unit ทุกตัวครับ ลอง unit ทุกตัว ไป แม่หมอตอนนี้มีอะไร อ๋อฮิ
I follow.
วแม่หมอเป็นตัวฮิว
I am wolf.
อันนี้น่าจะลง skill เนาะ เข้าไม่ได้ โอเคเข้าไม่ได้ ของเพื่อนใช่ไหมโอเคอันนี้ทีมเพื่อนตกใจหมดเลย แม่หมอสองคน
For the wolf.
ใช้แม่หมอกี่คนเนี่ย คนเดียว เอ้าทำไมมันเอาเข้าไม่ได้ครับ อ๋อตัวนี้คืออะไร ให้โหลดก่อน ถ้าโหลดเสร็จมันจะได้อะไรเนี่ย
I follow.
โอเคโหลดเสร็จแล้ว เข้าได้นี่ครับเข้าเลย ออกมาเป็นตัวอะไร <laughs> ลองดู unit มันดิ เดี๋ยวเราค่อยบุกอีกสักหน่อยเนาะ unit ครบ30ตัวผมบุกแน่นอนครับ ออกเป็นตัวนี้ ตัวนี้ทำอะไรได้เอาเข้าตัวไหนได้อีกไหมไม่ได้แล้ว โอเคตัวนี้
I follow.
แล้วตัวนี้ล่ะ เข้าอะไรได้เข้าตัวนี้ได้โอเคลองดูดิ ตัวนี้ สร้าง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เราจะไม่มีโรงอันนี้ ตรงไหนขาดโรงอะไร ตัวนี้ยังสร้างไม่ได้ครับ ต้องสร้างอะไรก่อน ต้องสร้างบ่อน้ำก่อน ก็ได้สร้างให้ก็ได้บ่อน้ำ อ่ะสร้างไว้ใกล้ๆแหละเอาเป็นด่านหน้าก่อน ปิงปังเรียบร้อย ตัวนี้คืออะไร สร้างไปสร้างไป เราก็จะ ปั๊ม unit แล้วแหละ เข้าลง skill ไม่ได้ด้วย มา เข้าไปหนึ่งดิ
Let's hunt.
ตัวนี้มันสร้าง unit อะไรออกมาเดี๋ยวผมดูก่อน ตัวนี้มันสร้าง unit อะไรออกมาบ้าง โอเคตัวนี้ปึ๊บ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  เทมฟาส เป็น skill ใช่ไหมเอาโล่ใช่ไหมน่าจะเอาโล่ครับน่าจะเอาโล่ น่าจะเอาเกาะแหละ อันนี้เข้าไปดูดิ มาเรามาสร้าง berserker กันเยอะๆดีกว่า โอเคไปสร้างมา
On the trail.
นี่ลงอะไรเนี่ยแล้วเราสร้างมนุษย์หมาป่าครับเราจะสร้างหมาป่าออกมาได้ยังไง ใครรู้ช่วยบอกผมด้วยหมาป่าเราต้องไปจับพวกม้ามาใช่ไหมถึงจะสร้างเป็นหมาป่าได้ ผมไม่แน่ใจใครรู้ช่วยบอกผมด้วย ช่วงนี้เราก็สร้าง Berserker ออกมารัวๆเลย นี่เอาเป็น2 1 2ไป
On the scent.
น่าจะต้องจับม้ามากลายเป็นหมาป่าเนาะ
For the pack.
อ้าวไม่ใช่เนี่ย แล้วตัวนี้มันแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ไหมแปลงร่างเป็นหมาป่าตัวนี้ใช่ไหม
Uh-huh.
มี skill แล้ว มี skill อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรได้ ยิงอย่าง3 Berserker เราออกมารัวๆแล้ว อันนี้ unit ของเพื่อนเรา ไม่เป็นไร นี่เราครบ30ตัวแล้วนะ น้ำเยอะเกินไปแล้วครับน้ำ เราเอาตัวนี้เอาถ้าเอา unit ธรรมดาเข้าได้ด้วยก็ได้เหรอ เอา unit ธรรมดาเข้ามันจะเป็นตัวอะไรรอดูดิ รอดูก่อนจะเป็นตัวอะไร ช่วงแห่งการศึกษา เป็นตัวนี้ กลับมาที่นี่ อ๋อเป็นตัวนี้ตัวทำอะไรตัวนี้ ใช้ทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยเอาไป skill มาใช้ก่อน
Let's hunt.
เข้าลง skill ได้แต่ว่าเพิ่มเกาะได้โอเคไป นี่เกาะเหมือนกัน
Your direction is
ทีนี้ก็ไปเกาะมา แต่ข้าวจะหมดแล้ว อันนี้มา เกี่ยวข้าวช่วยเพื่อน <laughs> เดินวนเล่นเลย มาเรารอก่อนเรา Berserker เราเสร็จเรียบร้อยเราจะไปบุกเลย สุดท้ายตักน้ำคนเดียวก็ได้ ไป นี่ครับติดเกาะอ๋อมันเป็นติดเกาะเนาะ นี่ครับติดเกาะให้ ชุดเกาะชุดเกาะ
Let me at them. I'm
ติดเกาะให้นั่นเองนึกว่าอะไร
Let's hunt.
น่าจะถึกขึ้นครับ เจอกูเจอกู นี่ก็มีเกาะเรียบร้อย ถัดไปอีกสอง ไอ้นี่วิ่งมานี่เข้านี่เลยไม่ต้องตักแล้วน้ำ มาฮ่า เข้านี้ด้วยเข้านี้ด้วยไปเลยไปเลยไปหมดไปหมดอุ้ยแต่สองคนนี้ต้องเกี่ยวข้าวกับข้าวหมดครับ
For the pack.
ข้าวหมดลง skill ครบเสร็จเรียบร้อยครบทุกอย่างไอ้นี่มาเข้าลง skill เอาเกาะเอาเกาะ ไปเอาเกาะหน่อย30 คนแล้วรอบุกเลย นี่ครับติดเกาะเรียบร้อย สองคนเกี่ยวข้าวรอโอเคสองคนเกี่ยวข้าวรอเนาะ เราไปแค่นี้เลยดีกว่า ตัวนี้เป็น2ตัวนี้มีแค่นี้ ตัวนี้มีแค่นี้อันนี้เป็นหมายเลข1อันนี้2โอเค อันนี้3อันนี้4
Let's hunt.
1 2 3 4โอเคครบ4ทับ เราจะเล่นสีเหลืองก่อนเนาะมาโอ้ยสีเหลืองเป็นอันนี้ว่ะ เล่นสีแดงก่อนผมว่าผมจะเล่นสีแดงก่อน1 2 3 4มา ไปแล้วขึ้นพลแล้ว นี่งาบกันไปงาบกันไปงาบไปมาครับ2มาด้วย3มาด้วย โอเค1 2 3
Indeed.
เผามาป่าเผามาป่า2มานี่3มานี่4มานี่4ไหนสีนี่โอเค เราจะวิ่งเข้าสีแดงก่อนนะครับ1มา2มา3มา4มา
Let's hunt. Let me at them. Grip and
มา2มาครับ3มา อันนี้เกาะมันเปิดให้อัตโนมัติเลยเนาะ4มาด้วย4มาตีมาตีมัน2 2 2วิ่ง4 2ไอ้2ไม่วิ่งเลยเหรอ เข้าบ้านแล้วนี่เพื่อนเราก็มาช่วยแล้ว
It is the season.
เอาดิครับมาดิ หนึ่งตีนี้ก่อนตีนี้ก่อน ตีป้อมตีป้อม แตกตุ้มเรียบร้อย ฆ่าไม่ตาย นี่ลุมตีป้อมลุมตีป้อมมัน เอามันตีอันนี้ว่ะ ตีเช้านี่ครับปล่อยเลยปล่อยเลยตอนนี้ผมปล่อยเลย อาจจะปิดทับนี้ออกได้อยู่นะ เอามาดิครับ นี่ตีนี้ก่อนตียุ้งฉางมาให้ยูนิตมันเกิดออกมาเนาะ ตุบตับตุบตับไปตุบตับไป แตกแล้ว ยุ้งข้าวทำลายให้หมดครับ อย่าให้เหลือ กองกำลังไถบ้านเรามาแล้ว ย้ำนะครับอันนี้เป็นการเล่นกับบอทขำๆเนาะลอง unit ใหม่ๆก่อนที่จะไปเล่นออนไลน์ครับ ถ้าปัญหาห้องออนไลน์ได้นี่ผมจะเอามาให้ดูแน่นอนครับ นี่ไงใส่อะไรตุ๊บตับตุ๊บตับครับ โอ้จะตายจะตาย เกาะหมดเกาะหมด ตีไป เรียบร้อย เหลือนี่เหลือนี่ หนึ่ง เอาหมดแล้ว เอา
Choke and poke.
มาทำไมไอ้สีฟ้า จะเล่นเหรอ สามเหลือแค่ตัวเดียวโอ้ยดีเราเหลือแค่นี้เองเหรอ แค่นี้ก็บุกแค่นี้ มา ผมวิ่งก็ใส่สีนี้ละเพื่อนเราก็เริ่มบุกแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นเผ่า โลตัสเนาะ ออกมา เพื่อนทับมาแล้ว วิ่งก็ใส่แล้วครับ นี่อยู่นี่ไม่รู้ว่าเราแพ้ทางมันหรือเปล่าเนาะ ตีป้อมตีป้อม เอาป้อมให้ร่วง คนร่วงแล้วใส่คนใส่คนตายเรียบร้อย นำเผาโลตัสกันดีกว่า นี่ตีตรงนี้ให้หมดตีตรงนี้ก่อน เอาป้อมให้แตกเรียบร้อยลงมาก็ตาย เอาดิเอาดิมาดิ คนเอามาฆ่าคนทั้งหมด เพื่อนเรามาช่วยแล้ว ไถบ้านไถบ้านไป โอ้ติดเกาะนี่มันโหดนี่ครับไม่รู้ว่าเกาะมันให้เพิ่มเท่าไหร่เนาะติด armor นี่ครับ ถลุงถุงบ้านไปครับ เพื่อนมาช่วยแล้วนี่ครับจัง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  เผ่านี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ มันดีเหมือนกันเผ่านี้ ไม่ต้องใช้ skill อะไรให้ยุ่งยากครับ แค่ติดเกาะวิ่งเข้าใส่อย่างเดียว เอาจะบอกนะว่าจะชนะแล้ว ทำไมจะง่ายจังนี่ครับสีนี้ออกไปเรียบร้อย มา
Let me
เดี๋ยวของเราจะไปหมดแล้ว เอาแค่นี้ก่อน สีอะไรเนี่ย สีชมพูยังเหลืออยู่เหรอ
Let me at them.
ผมวิ่งก็ใส่สีชมพูเนาะเคลียร์บ้านสีชมพูให้หมดครับ สีชมพูเหลืออะไรเหลือบ้านหลังเดียวเหรอก็จิ๊ดเดียวเองเหรอ
Give me some meat.
ตัดมาที่บ้านเราไอ้พวกนี้
For the
เข้าตัวนี้ให้หมด โอ้เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินช้าเดินช้า มาแล้ววิ่งก็ใส่สีชมพูเลย
Choke and poke. Cut and got.
วิ่งก็ใส่สีชมพูแล้วไม่สนใจแล้ว มาด้วยมาด้วยโลนี้เหรอ สู้เราได้หรือเปล่า เอาตีให้หมดพังให้หมด นี่ออกมาแล้วก็ฆ่ามันเดี๋ยวให้มันเหลืออันนี้ป้อมด้วยว่ะ มีป้อมก็วิ่งใส่ป้อมเลยเห็นป้อมมึงแล้ว ป้อมอยู่ไหนป้อมอยู่นี่ เอาแต่บ้านเรา ดูบ้านก่อนบ้านก่อน คนนี้ตักน้ำด้วย ตักน้ำสักสองคน
We're short of water. We're short of water.
เอามาหาเพื่อนดิ วิ่งก็ใส่อันนี้ก็วิ่งก็ใส่นี่เลย ตีไปตีไปอย่าให้ยูนินเกิดออกมาได้ นี่แค่สีชมพูก็จิ๊ดเดียวเอง ถ่ายยุทธการถ่ายบ้านครับ นี่ถ่ายไม่ให้คนเกิดมานะ เพื่อนเราก็มาช่วยแล้วเพื่อนเราตรงนี้ต้องนานไม่มาสักที <laughs> ไอ้พวกนี้มันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เอ้ยแต่สีฟ้าเหลือเหรอ แต่บอกว่าสีฟ้ายอมแพ้แล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วปล่อยให้ไถบ้านไปเรื่อย นี่เรียบร้อย 2 3 4 มารวมพลรวมพล
I do your bidding.
จะบุกต่อเลยแค่นี้แหละไม่สนใจ จะมาเล่นนี่เลย เล่นสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองก่อนเล่นสีเหลืองเพื่อนเราก็วิ่งมาแล้วครับ ผมวิ่งใส่ป้อมก่อนนะ ทำลายป้อมครับ ของชอบก็ของชอบ ทำลายป้อมไป ถ่ายป้อมถ่ายป้อม เอาติดเกาะนะแต่ฝั่งมันไม่ได้ติดเกาะครับ นี่ครับเราก็ถ่ายไปเพื่อนเราก็ยิงไปครับ ตัดป้อมตัดป้อมไอ้ป้อมเบย ตายเถอะ เรียบร้อย เอาให้หมดเคลียร์บ้านให้หมด ตัดไม่ที่ฝั่งนี้ โอ้มันมีเยอะอยู่นะสร้างมาเยอะอยู่ ยุทธการไถบ้านครับ กำลังจะสร้างกำลังจะสร้างนี่เพื่อนมาช่วยแล้ว โอ้ถ้าไม่เปิดให้นี่เพื่อนไม่เอาใช่ไหมเนี่ย ไถไปเรื่อยครับ เพื่อนจ๋ากูไถจนจะหมดแล้วมึงเพิ่งมา เอาแล้วนี่ครับเสียงสร้างเสียงสร้างไป เอาบ่อน้ำบ่อน้ำ สร้างมาให้หนัง สร้างมาให้หนังเรียบร้อย โอ้แตกดูครับคนปืนใหญ่ตุ่มโอ้โหซูโม่
Is ours. Give me
หมดแล้วเหลือใครเหลือสีอะไรอ้าวจบเกมแล้วครับ ดู unit kill ที่ใคร kill ได้เยอะสุด kill ตัวนี้เรา kill ไปแค่52เอง นี่ครับเราฆ่าไปได้แล้วดูครับปั๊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 บ โอ้เรียบร้อยโอเคครับทุกคนก็เอาไว้ประมาณนี้เอามาเล่นให้ดูคร่าวๆครับอันนี้ก็เป็นเผ่า วูฟเนาะเผ่ามนุษย์หมาป่าครับ เทคนิคว่าการเล่นอะไรเราอาจจะไม่ช่ำครับอันนี้คือเอามาลองเล่นเฉยๆ เผื่อวันไหนได้เล่นออนไลน์เดี๋ยวก็จะเอามาให้ทุกคนดูด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นใจผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบาย